หลังจากที่ผมเดินมา อี พี ที่แล้วนะครับ ผมมาถึงแล้วครับ เส้นทางรถไฟสายมรณะดั้งเดิมนะครับผม เนี่ยนะครับที่ท่านเห็นนะครับ ป่าไผ่ นะครับผมจะตัดผ่านตรงนี้ตอนนี้ก็เป็น เป็นเนินเป็นคันดินนะครับ ให้ดูแล้วกันเนี่ยนะครับ ตรงไปนู่นครับผมจะไปกาญจนบุรี หนึ่งไม้หมอนต่อหนึ่งชีวิต ผมชอบอะไรที่ adventure แบบนี้ครับ ตอนนี้ผมบอกเลยตื่นเต้นครับ ขนลุก ผมมาคนเดียวนะครับ ผมขอ คารวะ ต่อวิญญาณเฉลยศึกผู้เสียสละ ต่อความโหดร้ายของสงครามโลกมหาเอเชียบุรพา ด้วยจิตคารวะ อ่ะ ลองไปต่อดูอีกนิดหน่อยครับ ทางออกไม่รู้ไปออกไหนครับ กลับทางเดิมหรือเปล่า สี่ร้อยเมตร เนี่ยนะครับจะเป็น เนิน เป็นคันดิน ศูนย์บวกสี่ร้อยเมตร เดิมตรงนี้ผมว่าน่าจะเป็นสะพานนะครับ เนี่ยนะครับเพราะว่า ร่องรอยรางรถไฟจะมาตามคันดินตรงนี้พอมาปุ๊บ นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นลำธาร เป็นลำธารใหญ่ด้วยนะครับ อตอนนี้ไม่มีน้ำนะครับผม นะครับตอนนี้ไม่มีน้ำเป็น มี ต้นไผ่มีอะไรต่างๆอ๋อนี่ครับผม เห็นไหมครับเหล็กนะครับ นะครับ ร่องรอยฐาน สะพาน รถไฟสายมรณะครับ นะครับ อีกสักนิดหน่อย สงสัยต้องกลับทางเดิมครับ เพราะว่าอันนี้ออกไปทางที่เก็บเงินสี่ร้อยเมตรเดินย้อนมาที่จอดรถ ค่อนข้างจะไกลพอสมควร เนี่ยนะครับผมอันนี้บวกสองบวก สองพัน เมตร ศูนย์ สองพัน เมตรก็ผมไม่แน่ใจว่า ภูมิประเทศบริเวณแถวนี้ก็จะเป็นถ้ำนะครับ มีถ้ำมีอะไรเหมาะแก่การหลบ หลบภัยจาก ทหารสัมพันธมิตรสมัยนั้นที่ว่า บินเครื่องบินมาทิ้งระเบิดนะครับจะมีถ้ำแก้วแต่ผมไม่ได้เข้า เพราะว่าจุดหมายของผมผมอยากจะมาดูตรงนี้ครับ ฐานสะพานรถไฟครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นร่องรอยอะไรครับผม นะครับ ผมบอกเลยนะครับถ้าใจไม่รักนะครับ มาตามผมไม่ได้จริงๆถ้าใจไม่รัก ในการผจญภัยนะครับ ในการชอบ ศึกษาธรรมชาติความเป็นมาของประวัติศาสตร์ สิ่งต่างๆ เนี่ยนะครับ เนินคันดิน น่าจะไปออกถนนใหญ่ทางนู้นแหละครับ ทางเดิน นะครับทางเดินไปเรื่อยๆครับผม เอาเป็นว่าผมขออนุญาตเดินกลับทางเดิมแล้วกันนะครับ ผมจะไม่เก็บ อะไรออกไปจาก สถานที่ซึ่งมีประวัติศาสตร์ อันโหดร้ายทารุณ และน้ำตา ผมจะเก็บเพียงภาพ ในความบันทึกความทรงจำทรงจำของผมนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนว่าคล้ายๆทำป้ายเมื่อก่อน นะครับ ผมจะเก็บภาพความทรงจำ เอากลับไป บอกเพื่อนๆผมจะทิ้งไว้แค่เพียง รอยรองเท้าของผมไว้ที่นี่ นะครับ เส้นทางที่นี่นะครับเจ้าหน้าที่เขาได้ เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับถึงได้เข้ามาได้นะครับ เราต้องเดินอยู่ในที่ เขากำหนดเอาไว้นะครับผมถ้าไม่อย่างนั้นเราอาจจะหลงทาง หรือว่าได้รับอันตรายต่อชีวิตเลยนะครับ เนี่ยครับเส้นทางก็จะตรงไปครับ ขึ้นไปสู่ถ้ำกระแสขึ้นไปสู่ กาญจนบุรีทาง นะครับ ขึ้นไปสู่ช่องเขาขาดไปทางนู้นเลยครับผมเนี่ยครับ โอเคครับผม ขออนุญาตเดินกลับแล้วนะครับ รู้สึกว่าสายฝนก็จะเริ่มจะ หยดโปรยปลายลงมาแล้ว แต่งตัวเดินป่าครับกางเกงยีนพร้อมจะกลับ เอาสักหน่อยครับระหว่างที่รอ ลูกค้า นะครับ ก่อนหน้านี้ประมาณสัก สามสี่ วันนะครับ พื้นที่ ฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับผมถือว่าโชคดีของผมที่มาวันนี้ ฝนไม่ตกพื้นที่แห้ง พอสมควร นะครับได้เดินมา มาดูนะครับ น้ำเสียงอาจจะไม่หล่อเร้าใจเท่าไหร่นะครับก็ทนทนฟังเอาแล้วกัน เถาวัลย์ ต้นพญารากดำนะครับกันนะครับดูครับ สวยงามครับเถาวัลย์ เราจะไม่แตะต้องอะไรเราจะไม่หยิบจับอะไร เรามาศึกษาชื่นชมธรรมชาติ หินคมนะครับเดินดีๆถ้าท่านมา ครับ กายต้องพร้อมใจต้องพร้อม นู่นครับทางเดินขึ้นไป โอเคครับ จบ อี พี สองเพียงเท่านี้ ติดตามทริปหน้ากันใหม่ครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับ ชมรับฟัง ต้องการเช่าเหมารถตู้บุรีรัมย์สุรินทร์นะครับ ติดต่อได้ครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สาม เจ็ด หก สาม สอง หนึ่ง ห้า ทีมงานแวนบุรีรัมย์ รถตู้เช่าเหมาบุรีรัมย์สุรินทร์ พร้อมยินดีรับใช้ทุกๆท่านครับ สวัสดีครับผม